Small win ของพี่คือทำโปสเตอร์ Canva เองแล้วรู้สึกว่ามันสวยมาก
อืม
ที่บ้านก็บอกว่าอยากเหมือนแบบให้เรียนสูงๆ
อืม
จบมาจะได้สบายจบมาจะได้มีอาชีพที่มั่นคง
ผมไม่ชอบการแข่งขันแต่ผม ชอบทำอะไรที่มันสุดท้ายมันต้องจบ <chuckles> เออ
เข้าใจละเน้นจบไม่เน้นชนะ
ใช่ ใช่
อ่า
อ่า
โอเคมันเก็บไว้ในใจเราแล้วพยายามบอกตัวเองว่า ไม่เสียใจกับอะไรที่เราแบบตัดสินใจหรือเลือกทำไปแล้ว
ถ้าเราทำสิ่งที่เราทำอยู่และเราทำจนถือว่า achieve อะไรบางอย่างมันก็คือสำเร็จแล้วเดี๋ยวระหว่างทางเราไปตีความกันต่อเองได้แหละว่ามันสำเร็จตรงไหน just do it <laughs>
อ๋อ อ๋อ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ XYZ เห็นต่างได้ไม่ว่ากัน รายการที่คน 3 Generation Gen X Gen Y และ Gen Z จะมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นของตนเอง รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างเปิดกว้างค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Gen X พี่มู Gen Y แมงปอ และ Gen Z น้องเข้มค่ะ
พี่มูชัยฤทธิ์ศรีรสฤทธิ์นะครับเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์สำหรับเด็กชื่อว่าสำนักพิมพ์ขวัญเจ้าเอ๋ย
ค่ะแมงปอจิตรนาเก่งการนาค่ะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกค่ะภาคชีววิทยาอยู่ที่มหิดลค่ะแล้วก็เป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเยาวชนเพื่อความหลากหลายทางชีวภาพค่ะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งยังเป็นผู้ประสานงานเหมือนกันชื่อว่า 30 by 30 Thailand Coalition ค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อเข้มครับผมศิศิระศรียพันธ์ก็ตอนนี้เรียนอยู่แมคคาทรอนิกส์ปัญญาภิวัฒน์ครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็นอาจารย์พิเศษของ สาธิตธรรมศาสตร์รังสิตครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนิยามของความสำเร็จเนาะก่อนอื่นอยากจะให้แต่ละคนค่ะช่วยแชร์มุมมองของตัวเองหน่อยว่าเร็วๆนี้เนี่ย ได้มีการทำสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เราอยากอวดอยากขิงเพื่อนเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เริ่มจากพี่มูก่อนเลย
มอง อะไร
พี่มูก่อน
<laughs> ใช้ก็อาวุโสเหรอsmall win ของพี่คือทำโปสเตอร์ Canva เองแล้วรู้สึกว่ามันสวยมาก
อืม
ด้วยวัยนี้
อ๋อ
ทำ Canva ได้แล้วถึงจะใช้ template เขาเนาะแต่ว่าเราก็เอารูปมาทำเองแล้วรู้สึกว่า มันสวยแบบ ภูมิใจ ว่าวัยขนาดนี้แล้วยังทำ Canva เองได้สวย
ความภูมิใจเนี่ยเปล่งประกายออกทางสายตาเลยนะคะ
แน่นอน
มาฟังจากน้องแมงปอบ้าง
ก็เพิ่งไปเรียน skill ใหม่มาหนึ่งอันค่ะก็คือไปเรียนดำน้ำลึกมาค่ะไปดำสกูบ้ามาค่ะสนุกมากตื่นเต้นมากที่เกาะเต่าจริงๆเคยเรียนเป็น
ว่า
Open Water มาก่อนค่ะแต่ว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกกลัวเรารู้สึกว่าดำน้ำยังไม่ใช่แต่ว่าพอเรากลับมาแบบเหมือนเราแบบอยากข้าม comfort zone ของเราอีกทีแล้วลองมาดำน้ำดูอีกทีค่ะเราทำได้มีความสุขมากเลยค่ะใช่ก็ถือว่าเป็นการเรียน skill ใหม่อีกอันหนึ่ง
ของผมก็ต้องบอกเรื่องอาจารย์พิเศษนี่แหละครับเพราะตอนแรกเป็นครูรับเชิญเฉยๆตอนนี้ก็เข้าไปเป็นอาจารย์พิเศษเลย ก็ เย่ <laughs>
แอบ ตอนที่เราโตขึ้นมาค่ะครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาได้บอกเราไหมว่าความสำเร็จมันต้องเป็นแบบไหนเริ่มจากใครที่พร้อมก่อนได้เลยค่ะ
<laughs> อ่ะมาตอบเอง <laughs> คนยุค เราก็ต้องบอกว่าก็จะได้ยินคำว่าเจ้าคนนายคน
อืม
โตมาให้เป็นเจ้าคนนายคนนะ เขาก็ไม่ได้บอกเราว่าความสำเร็จมันคืออะไรเนาะแต่เหมือนมันผ่านด่านทีละขั้นอะเรียนจบมต้นไปต่อมปลายเรียนจบมปลายไปมหาลัยเพื่อพอยคือแบบเป็นเจ้าคนนายคนอันนั้นคือสิ่งที่มันได้ยินแล้วก็
อืม
ถามว่าเขาเคร่งไหมครอบครัวเราไม่ได้เคร่งแต่มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเขาพูด เหมือนประมาณว่าก็ปล่อยเป็นไปเปิดนะเธอทำหรือไม่ทำก็เรื่องของเธอ
อืม
แล้วตัวพี่มูเองกดดันไหมคะว่าตัวเองต้องเป็นเจ้าคนนายคน
คือที่บ้านโชคดีที่บ้านไม่กดดัน
อืม
คือเขาพูดไปลอยๆคือก็ไม่ได้พูดว่าเธอต้องเป็นเจ้าคนนายคนเขาก็พูดไปลอยๆเราก็ไม่รับไงอยากรับอะไรเราก็รับอะไรไม่รับเราก็ไม่รับ
อืม
ก็ relate กับของพี่มูเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่บ้านก็บอกว่าอยากเหมือนแบบให้เรียนสูงๆ
อืม
จบมาจะได้สบายจบมาจะได้มีอาชีพที่มั่นคงเหมือนเรารู้ว่าความคาดหวังของเขาอะค่ะก็อาจจะอยากให้เรามีอาชีพที่มั่นคงแล้วเขาก็จะได้ไม่เป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นที่ในวัยรุ่นนี้ที่เขาพูดถึงมีบ้านมีรถมีอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ที่เขาก็อยากให้เรามีเพื่อให้แสดงว่าอันนี้เรามีความประสบความสำเร็จเนาะ
ของผมนี่อาจจะต้องบอกว่าแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าของบ้านผมจริงๆคือใช้คำว่าปล่อยแล้วกันอันแรกที่พ่อแม่ส่วนใหญ่พูดก็คือเอาให้อยู่ได้อะ
เออ
อื
<laughs> ถ้าอยู่ได้ก็เอาเหอะ
ม
<laughs> ก็เป็นคำนั้นก็เลยเป็น point ที่ ค่อนข้างไม่เคยคิดถึงต้องบอกพอโตมาเริ่มเจอสังคมก็ถึงได้เริ่มโอเคเป้าหมายเนี่ยมันต้องมีนะอะไรงั้นเพราะไม่งั้นก็จะอยู่ไปเรื่อยๆไปหน่อย
อืม
อืม
<laughs>
จากที่ผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบตัวเขาบอกเรามาว่าสำเร็จต้องเป็นอย่างนี้เนาะแล้วสำหรับตัวเราเองล่ะคะคิดว่านิยามความสำเร็จมันคืออะไร
อันนี้ปอขอแบบเหมือนที่เราพูดมาก่อนหน้านี้เนาะว่าความคาดหวังของพ่อกับแม่ที่อยากให้เรามีอาชีพที่มั่นคงมี การเรียนสูงๆหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคืออันนั้นคือมุมมองความสำเร็จของเขาแต่ถ้าถามว่าตอนนี้เท่าที่ปอเรียนรู้มาสิ่งที่ปอรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จอะมันน่าจะเป็นเรามีอิสระได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำอาชีพที่เราอยากจะทำเนี่ยเอาตอนนี้ที่ปอเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อาชีพที่มั่นคง แต่ปอมีความสุขแล้วปอก็รู้สึกว่ามันทำให้ปอเรียนรู้หรือว่ากำลังเติบโตอยู่แล้ว ล่าสุดก็คือพ่อกับแม่ยังอนุญาตให้เราได้ทำสิ่งเนี้ยถ้าจะพูดว่ามันคืออะไรมันคือความอิสระความที่เราสามารถได้ทำในสิ่งที่เราต้องการและเรามีความสุข
อืม
สำหรับปอนะ
ค่ะ
ตอนนี้
คำตอบชัดเจนมากเลยเนาะคือนิยามของตัวเองความสำเร็จเท่ากับอิสระ
ค่ะ อืม
มันก็เหมือนยกของปอแล้วก็เพิ่ม option เข้ามาอีกนิดนึงตรงที่ว่าพอเราเป็น
อืม
Gen X นะเนาะพ่อแม่เนี่ยที่เคยคาดหวังความสำเร็จของเราเนี่ย
อืม
เขาอยู่ในวัยที่เรียกว่าช่วงท้ายของชีวิตละ
อืม
เรามี นอกเหนือจากอิสระเนี่ยซึ่งเราก็มีนะแต่เรายังมีหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นที่พึ่งพาให้กับทั้งคนที่สูงกว่าเราและต่ำกว่าเราด้วย ในคำว่าสำเร็จเนี่ยคือ ดูแลตัวเองได้ดูแลผู้อื่นได้ดูแลคนในครอบครัวได้
อืม
อย่างมีความสุขแค่เนี้ยมันเพิ่ม
อืม
option มาอีกนิดนึง
อืมอืม
ถ้าถามผมก็ใช่ครับก็คือหลักๆก็ความสำเร็จเราถ้ามุมมองของผมตอนนี้ก็ มีงานทำดูแลตัวเองได้ มีบ้านอยู่ก็มีกินมีใช้ก็โอเคเลยนะครับ <chuckles>
อื ม
อ๋อแล้วก็ตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็ใช่ครับ ทำงานก็ทำงานที่เราเลือกเองว่าโอเคนี่แหละงานที่เราทำแล้วงานเรามีความสุข
อยากทำอะไรได้ทำ
พี่บูคะเราไม่ต้องมีบ้านมีรถอะไรอย่างนี้หรอคะมันต้องแบบวัตถุมาเกี่ยวข้อง
เป็นมีบ้าน
อืม
ก็เป็นบ้านเล็กๆเนาะไม่ได้คิดว่าต้องเป็นบ้านหลังใหญ่ซื้อบ้านมือสอง
อืมอืม
เออรถไม่มีขับไม่เป็น
อ
รู้สึกว่าการมีรถคือภาระของชีวิต
ืม อื
อืม
ม
คือจริงๆผมก็เห็นด้วยเรื่องรถยนต์
อ๋
ผมก็ยังขับ
อืม
อ
ไม่เป็น
อ่าโอ
<chuckles>
<laughs> ถึงแม้ว่าอาจจะอันนี้มีที่บ้านก็แม่บอกว่าไปเรียนขับรถได้แล้ว
เค อืม
แต่ว่ารถประจำทางก็มี <chuckles> แล้วก็เราก็ยังเดินทางได้อยู่ก็เลยโอเคผมบอกแม่ก็ปัดๆไปก่อนแล้วกัน <chuckles> ทำอย่างอื่นก่อน <chuckles>
อันนี้เห็นต่างนะคะอันนี้รถยนต์สำคัญอยู่อันนี้คือ
เออเออเออ <chuckles>
อา
ด้วยความที่เราอยู่แบบต่างจังหวัดนิดนึงอะค่ะเวลาเรามาทำงานในกรุงเทพอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่มีแบบรถไฟฟ้าที่จะเดินทางได้สะดวกเหมือนที่นี่อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืมอืม อืม อืมอืม
รถยนต์เนี่ยมันสำคัญต่อการที่จะพาเรามาแบบทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันพาไปในความอิสระอีกแล้วเราจะแบบเราต้องท่องเที่ยวค่ะ <laughs> เราก็ต้องเอาตัวเองไปท่องเที่ยวออกไปทำกิจกรรมต่างๆมันก็ช่วยอำนวยความสะดวกเราเนาะ
อืม
มันก็แบบเปิดกว้างในมุมนี้
เราอยู่ในสังคมที่คนแต่ละเจนแม้กระทั่งในเจนของเราเองอ่ะก็ยังมีนิยามความสำเร็จที่มันแตกต่างกันมากๆอะค่ะไอ้ความเชื่อเหล่านั้นอ่ะมันทำให้เราสงสัยไหมว่าเอ๊ะฉันสำเร็จพอหรือยังวะเพราะว่านิยามของฉันกับนิยามของคนรอบข้างข้างนอกมันไม่เหมือนกันเอาซะเลย
ก็อันนี้ไม่เคยอยู่ใน หัวสมองมาก่อนเลยความสำเร็จของเจนนี้เนี่ยมันได้ทำงานตาม passion ของตัวเอง
อืม
มี work life balance เพื่อนๆผมก็จะมีเหมือนกันว่าเป้าหมายก็เป็นเป้าหมายระยะยาวว่าแบบโอเคฉันต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ บางคนก็เป็นอยากเป็นผู้กำกับก็เดินทางเป็นผู้กำกับไป บางคนอยากเป็นศิลปินก็ตามไปของผม ผมไม่ได้มองอย่างนั้นแต่ว่ามองว่า โอเคก็เนี่ยเป็นเป้าหมายระยะสั้นไปเรื่อยๆเพราะเองก็จริงๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันตัวเองอยากทำอะไร
อืม
อื
<chuckles>
ม ไม่แปลกไม่แปลกรู้สึกว่า ขนาดตัวเองมาอยู่ในวัยนี้เนาะพี่ปอก็ยังต้อง explore หาสิ่งต่างๆอยู่เลยว่าจริงๆแล้วเรา
อืม
ชอบทำอะไรแล้วมันจะต้องไปทางไหนพูดถึงการเปรียบเทียบเนาะเราต้องการเปรียบเทียบแบบ คนเอาคนวัยเดียวกันก่อนมันมีในวัยที่ปอกำลังเป็นเนี่ยมันเป็นวัยของการทำงานคนกำลังพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อนๆ ที่จบไปแล้วทำงานไปแล้วบางคนได้เงินเดือนสูงหรือบางคนสมมติว่าปอเรียนปอเอกอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเพื่อนที่ยังเรียนอยู่แต่ในแนวโน้มเนี่ยนะคือทุกคนยังไม่แต่งงานประมาณนี้นะคะในรอบตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนยังไม่แต่งงานทุกคนยังไม่ได้มองเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันช้าลงตอนแรกเนี่ยเคยคุยกับเพื่อนว่าพวกเรานี่ใช้ชีวิตไม่เป็นปกติหรือเปล่าคือปอจะเรียกเพื่อนที่แต่งงานแล้วในวัยนี้ว่าแบบเนี้ยคือคนปกติ
อืม อืม
แล้วเราเนี่ยใช้ชีวิตกันแบบเรียนหนังสือกันอย่างเต็มที่ทำงานกันอย่างเต็มที่เรียกเหมือนตัวเองแบบเนี่ยเราไม่ปกติแล้วเราเลยคบกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในความเป็นจริงปอคิดว่าเท่าที่ปอเห็นแนวโน้มน่ะคนก็แต่งงานกันช้าลงจริงๆเนาะในวัยนี้รู้สึกเหมือนทุกคนกำลังโฟกัสชีวิตของตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็สิ่งหนึ่งที่แตกต่างออกไปคือในเจนของปอรู้สึกว่าทุกคนพยายามทำงานในสิ่งที่เราอยากทำด้วยมันไม่ต้องอดทนมากๆแล้วอยู่ที่เดิมรู้สึกว่าในเจนเนี้ยเขายึดถึง ความต้องการของตัวเอง เป็นสำคัญ พี่มูลล่ะคะยังไงบ้าง
จริงๆแล้วคำว่าเปรียบเทียบอะคิดถึงโซเชียลมีเดียเลยเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วการเราเห็นสิ่งต่างๆเห็นผู้คนโพสต์อะไรในโซเชียลมีเดียมันเรามักจะถูกเปรียบเทียบเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาแหละโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแล้วคน Gen X ล่ะเป็นคน Gen ที่ชอบเล่น Facebook มากที่สุด <laughs> แล้ว
ใช
เห็นด้
ก็
่
วย
โพสต์ ในสิ่งที่เราโพสต์สิ่งที่ผู้คนโพสต์แล้วกันเราไม่ได้โพสต์เรื่องความล้มเหลวเลยเนาะบางคนอาจจะใช้คำว่าเก็บไว้เป็นความทรงจำแชร์ประสบการณ์แต่สิ่งหนึ่งอ่ะมันก็คือสิ่งที่เราอยากนำเสนอโลกว่าเราเป็นยังไงอ่ะแล้วคน Gen X มันก็จะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงขององค์กรละ มีครอบครัวมีรากฐานที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันเรามักจะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอแหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอะ เบรกทันไหม
จริงค่ะ
มันเป็นไปโดยธรรมชาติเนาะก็มีแบบโอ๊ยดีจังเนาะเขาได้ไปโน่นโอ๊ยดีจังเนาะเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ถามว่า มันก็เป็นสำหรับเราบางทีมันการเปรียบเทียบมันก็เป็นพลังอีกอย่างนึงนะ
เท่าที่แชร์มาค่ะก็จะเห็นได้ว่าแต่ละคนดูมีการใช้ชีวิตในแนวทางที่ตัวเองเชื่อในนิยามความสำเร็จของตัวเองเนาะแต่มันไม่ตรงกับสิ่งที่สังคมเขาบอกอะว่าไอ้เนี่ยมันคือความสำเร็จเราคิดว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ไม่
อื
ยังไงคะ
ม
อ่ะเราเป็นตัวของเราเอง สังคมก็คือสังคมเนาะเราเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จอะแบบคือและอีกอย่างหนึ่งคือเราก็เชื่อด้วยว่าเราล้มเหลวได้อะถ้าฟังคนอื่นมันเหนื่อยอะ อย่างตอนเนี้ยตอนที่ลาออกจากงานประจำ
อืม
แล้วมาเป็นฟรีแลนซ์ทิ้งเงินเดือนเยอะแยะฉันกลายเป็นเศรษฐีเวลา
อื
อื
ม
เราอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะแต่เรามีเวลาเยอะเพราะฉะนั้นมันไม่มีทุกคนที่ได้อะไรไปแบบทุกอย่างพร้อมกันอ่ะฉันก็เลยบอกว่าฉันเศรษฐีเวลาใครอยากไปกินอะไรไปเที่ยวไหนไปอะไร
ม อื ม อืม
บอกฉันมีเวลาละ
สำหรับมุมปอนเนาะมันเทียบว่าไปปีนเขาแล้วกันค่ะสมมุติว่าเรามองว่าปลายยอดข้างบนน่ะมันคือเรามองว่าเป็นความสำเร็จละกันอะสมมุติว่าแต่ก่อนตอนเราที่เป็นแบบอายุน้อยกว่านี้เราก็จะแบบดุ่ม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 เพื่อที่จะเดินไปถึงตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เอาความจริงเวลาที่เราเดินเขาน่ะเราพักแล้วเรามองข้างทางน่ะความสวยงามอะมันสวยมากกว่าตอนที่เราไปอยู่ข้างบนอีก
อืม อืม อื ม
แล้วเพื่อนที่เดินทางมากับเราความสวยงามของหญ้าของดอกไม้ข้างทางอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะมองว่าเราไปอยู่บนจุดสูงสุดแล้วเราถึงจะมีความสุขจริงๆเรามีความสุขได้ตั้งแต่ตอนเราเดิน
อืม
เรามองข้างทางแล้วหรือเปล่าซึ่งไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นนิยามความสำเร็จไหมแต่เราเดินไปอย่าง healthy อ่ะแล้วเราก็แบบ happy กับการเดินไปถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคน enjoy ข้างทางแบบนั้นด้วยอะค่ะไม่ใช่แบบเรามองแค่ว่าตรงนั้นอ่ะคือสิ่งที่เราต้องไปแล้วเราจะมีความสุขเมื่อเราไปถึงตรงนั้น
อืม
ค่ะแล้วเข้มล่ะคะ
ถ้าจะมีแตกต่างกับพี่แวนตอนนิดนึงก็
อืม
คือระหว่างเดินทางไปเป้าหมายคือส่วนใหญ่จะลืมมองมากกว่า
อื
<coughs> บางทีเป้าหมายมันบังตาแหละ
ม อืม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 
<laughs>
อืม
แบบบางทีเราก็อาจจะใช่เราก็จะมีลืมมองว่าแบบ ระหว่างทางนี้มันดีไหมมันสนุกหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
รู้จักมาตรฐานของสังคมหรือสิ่งที่คนรอบข้างเขานิยามให้กับความสำเร็จนะคะน้องเข้มรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในเวของเราอ่ะมันยังไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อันนี้ตอบง่ายมากเลยก็คือผมประสบความสำเร็จแล้ว ผมมองเรื่องความสำเร็จเป็นระยะสั้นมากเลย
อืม
ว่าบางที3เดือน6เดือน
อืม
อืม
ปีนึง ปีนึงนี่เยอะมากแล้วสำหรับผมแบบ โคตรนานเลย
อื
<laughs>
ม
ก็เนี่ยเรา achieve ไปทีละอย่างทีละอย่าง แล้วคราวนี้ก็เลยก็ถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จแล้วเนี่ย list มาประมาณนี้
อืม
แล้วก็เนี่ยยังมีเป้าหมายอีกเท่านี้ แต่เนี่ยสำเร็จละเท่านี้หลายอย่างที่ทำมาก็ใช่ว่ามันจะสำเร็จทุกอันนะเนาะ
อืม
แต่ก็มองว่าไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราได้รู้แล้วว่าโอเคไอ้นั้นมันไม่สำเร็จว่ะ ทำมันใหม่แล้วกัน
เข้มลองยกตัวอย่างประสบการณ์ในชีวิตหน่อยค่ะ
อย่างผมเล่าก่อนเลยแล้วกันว่าต้องบอกก่อนผมจะมาเรียนวิศวะเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเป็นนักกีฬามาก่อน
อืม
อืม
ผมเป็นนักกีฬาเรือใบ ตัวสำรองทีมชาติก็เป็นช่วงชีวิตที่สนุกมากเลย แต่ว่า นานๆเข้าไปก็อาจจะเพราะตัวเองไม่ชอบการแข่งขันสุดท้ายก็ล้มเลิกว่าโอเคถ้าเราแบบไปต่อนี่น่าจะไม่ healthy กับตัวเองละ ก็สวิตช์เลย เรียกว่าถือว่าไม่สำเร็จแล้วกันเพราะตอนตั้งเป้าเอ้ยอยากเป็นทีมชาตินักกีฬาทุกคนตอนนั้นอยากเป็นทีมชาติ ผมไม่ชอบการแข่งขันแต่ผม หลักๆคือผม ชอบทำอะไรที่มันสุดท้ายมันต้องจบ <laughs> เออ
เข้าใจละเน้นจบไม่เน้นชนะ
ใช่ ใช่
อ่า
อ่า ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราทำแล้วมันอย่างน้อยคือโอเคเราเห็น finish ของมันเนี่ย อันเนี้ยก็จะรู้สึกถือว่าพอใจ
แล้วพูดเรื่องการชอบการแข่งขันนะคะเดี๋ยวอยากถามแมงปอกับพี่มูหน่อยคิดว่าตัวเองชอบแข่งขันไหมแล้วมันส่งผลกับการมองความสำเร็จของตัวเองยังไงบ้าง
<coughs> กำลังนึกถึงตอนที่ตัวเองไปประกวดนางงามเนาะ
คิดว่า
มันก็คือการแข่งขันอย่าง
เออ
อืม
หนึ่ง
เออ
จริงๆแอบน่าจะเป็นคนที่ชอบการแข่งขันแหละค่ะเพราะว่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เหมือนแบบว่าพิสูจน์ตัวเองบ่อยๆว่าเอ๊ะเราจะทำมันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยนักวิชาการจ๋ามากอย่างที่บอกว่าเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์เลยเป็นเด็กเนิร์ดมากๆเลยค่ะแต่ว่าเรารักสิ่งแวดล้อมมากเนาะเราก็เลยลองประกวด
อืม
Miss Earth Thailand ดู คือเอาจริงๆอ่ะมันเป็นการประกวดครั้งแรกด้วยปอไม่ได้คาดหวังว่า เราจะต้องชนะเราแค่คาดหวังว่าเราจะมาเก็บประสบการณ์แล้วเราได้พูดบนเวทีในสิ่งที่เราอยากจะสื่อสาร แต่พอวันนึงที่มันก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะเพราะว่าก็ได้รับตำแหน่งเป็นแบบรองอันดับหนึ่งปออยากเล่าในอีกมุมมองนึงว่า
อืม
คือในมุมของการที่เรารู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วอะทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะต้องมีความสุขหรือ happy อะบางครั้งเส้นทางที่เราเลือกแล้วประสบความสำเร็จที่เราคิดไว้ตอนนั้นอะมันอาจจะไม่ใช่ทางที่ใช่ของสำหรับเราก็ได้นะคะในวันที่เราชนะแล้วเราได้เป็นสิ่งนี้การทำงานหรือการเป็นบทบาทของนางงามอะไรอย่างเงี้ยพอปอได้เรียนรู้กับมันเนี่ยปรากฏว่ามันก็ยังไม่ใช่ทางของเราเนาะแต่เราจะตอบสิ่งนี้ไม่ได้เลยอะถ้าเราไม่เอาตัวเองมาลองทำตรงนี้ค่ะ
แล้ว Gen X ของเราว่าไงคะพี่มู
ยอมรับว่าเป็นคนชอบแข่งขัน
อืม
แต่ก่อนไม่กล้าพูดเนาะแต่ว่ามาเห็นตัวเองเรื่อยๆเป็นคนชอบ คือในชีวิตประจำวันเนี่ยก็แข่ง ฉันต้องขึ้นรถเมล์ให้แบบว่าฉันต้องได้ที่นั่งอะไรเงี้ยมันอยู่ในสายเลือดอ่ะ
อันนั้นเรียกว่าการแข่งขันใช่ไหมคะโอเค
การแข่งขันมัน แข่งขันมันต้องรอดอ่ะมันต้องไปให้ได้อย่างเงี้ยอันที่เป็นรูปธรรมที่สุดคือวิ่งมาราธอน
อืม
นะสัก5
อืม
ปีมาละ คือตั้งใจว่าอยากวิ่งมาราธอน
อืม
ก็มันก็ต้องวิ่งอะเนาะมันก็วิ่ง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 แต่ก็ชอบตรงที่ว่าตอนจบเหมือนกันคล้ายๆแมงปอแบบ วิ่งมาราธอนได้แล้ว อ้าว แล้วไงต่อเราไม่ได้คิดว่าฉันจะวิ่งเพื่อสุขภาพฉันไม่ได้วิ่งเพื่อตัวเองไงมันวิ่งเพื่อเป้าหมายไงวิ่งเพื่อความสำเร็จพอสำเร็จปุ๊บ
อืม อืม
อ้าวเราไงอ่ะ ก็เลิกวิ่ง
จริงๆต้องถามเข้มนะ
อืม
สำเร็จแล้วทำไงต่อคะเข้ม
ก็วิ่งต่อ
ไม่เอาละเหนื่อย
ต้องบอกคล้ายๆกันเพราะว่าต้องบอกพอ สังคมที่แข่งขันมากๆนะตอนผมเป็นนักกีฬาก็เหมือนกันว่าแบบต้องบอกว่าเรือใบเวลาแข่งลำหนึ่งก็แบบ1คนหรือ2คนเนาะนั้นแล้วแต่ลำข้างๆที่มันอยู่สมาคมเดียวกันกลายเป็นว่าสุดท้ายเราต้องมาแข่งกันอยู่ดีที่แบบสุดท้ายลงจากเรือมาก็คุยกันไม่สนุกก็เลย ไม่ชอบเลยเลิกดีกว่าอีกอย่างหนึ่งคือพอเราเล่นหรือทำอะไรเพื่อแบบเอาชนะไม่ว่าจะตัวเองหรือคนอื่นก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้สิรู้สึกตอนนั้นความคิดเราไม่ค่อยดีเลย
อืม
<laughs> มองโลกลบ
อืม
สุดๆไปเลยเสียสุขภาพจิตมากเลยก็เลยโอเคเลิกดีกว่า
อื
<laughs>
ม
พี่โมแมงปอบเข้มเคยตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่สำเร็จไหมคะเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย ผู้อาวุโส
เอา10 นิ้วมานับก็ไม่หมดเรื่อง
เออ
อ๋อไม่เป็นไรให้ยืม
ไม่สำเร็จ <laughs> เรื่องชัดๆเลยคือ เรียนป.โทแล้วไม่จบ
อื
อืม
ม
มันมีงานที่เข้ามา ชนกันตอนที่จะต้องทำวิทยานิพนธ์ตอนจบมันเหมือนมันต้องเลือกอะเราก็เลือกงานถามว่า รู้สึกเสียดายไหมก็เสียดายเราก็รู้สึกว่าล้มเหลวไหมก็ล้มเหลวนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราทำได้แต่แค่เราไม่แบบเราไม่อึดอะเราเคยคิดว่ามันไม่น่าอายจะมีอยู่วันนึงมีคนมานวดแล้วเขาก็จับมือเราเราก็ถามว่าเรียนไม่จบเหรอ
เขารู้ได้ไงอ่ะ
เขารู้ได้ไง
แล้วก็แบบว่าไม่ตอนนั้นคือยังไม่คิดถึงเรื่องปอโทเลยนะมันก็เหมือนกับแบบว่าอะไร แบบแล้วก็แบบแล้วก็นึกขึ้นได้อะพอนึกขึ้นได้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอายว่ะแต่ถามว่าติดอยู่ในใจไหมก็จำได้ว่านี่คือความล้มเหลวหนึ่งอย่าง แล้วก็มาถูกทักเนี่ยเรื่องเนี้ยมันเลยทำให้รู้ว่าในความล้มเหลวมันมีความอายอยู่ด้วยเนาะ
บังเอิญมากเลยค่ะเรื่องมันคล้ายๆกันเลยคือเรื่องตอนกำลังจะเรียนจบป.เอกอันนี้ค่ะคือ เล่าก่อนว่า ปอได้ทุนตั้งแต่ป.ตรีจนถึงเอกปอก็เลยเพราะว่าปอมีความตั้งใจตั้งแต่ต้นแล้วว่าปออยากเป็นอาจารย์เรามองเห็นอนาคตตัวเองตั้งแต่เราสอบเข้ามาเราเรียนที่มหาวิทยาลัยจนถึงป.เอกเราไปทางนี้ทางเดียวเลยอะแล้วเราแบบนี่แหละทางของฉันอะไรเงี้ยค่ะแต่ระหว่างทางน่ะการเรียนการวิจัยอะมันเหนื่อยมาก มันมีอะไรหลายอย่างที่เชื่อว่าพี่หมูเข้าใจอีกอย่างนึงก็คือพอปอเรียนตอนใกล้จะจบกำลังจะกลับจากปอไปทำแลบที่อเมริกาแล้วปอกำลังจะกลับมาที่ไทยอะค่ะจริงๆอะปอควรจะเขียนเล่มให้จบแต่ปอไปประกวด Miss Earth แต่เชื่อไหมคะว่าผ่านไป1ปีเราไม่จบตามที่เราคาดหวังไว้อะเราเคยเสียใจกับตัวเองว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปว่าคือ Miss Earth พอเราลองทำไปมันมีทางที่ไม่ใช่เยอะเหมือนกัน กับทางที่เราเคยตั้งไว้ตอนแรกถ้าเราทำทางนั้นนะมันคงสำเร็จไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า คือปอไปคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า เขาถามว่าเคยเสียใจไหมอย่างน้อยสักหนึ่งครั้งอะทุกคนต้องเคยเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำเขาบอกว่า ไม่เคยเลยศูนย์เขาบอกว่าเขาไม่เคยเสียใจในทางที่เขาเลือกเลยเพราะว่าไม่ว่ามันจะอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เป็นทางที่เขาเลือกเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดแล้วมันแก้ปัญหาได้ไหมมันแก้ปัญหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบโอเคมันเก็บไว้ในใจเราแล้วพยายามบอกตัวเองว่า ไม่เสียใจกับอะไรที่เราแบบตัดสินใจหรือเลือกทำไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณที่แชร์ให้ฟังนะคะน้องเข้มเหรอคะเคยตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่สำเร็จไหมคะ
ก่อนหน้านี้ผมเคยสอนพิเศษไปสอนตามโรงเรียนบ้างบางคลาสซึ่งมีเหมือนกันที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วแบบโอ้ตอนนั้น fail มากเป็นความรู้สึกที่ fail มากว่า เด็ก แบบไม่ได้เลยทั้งห้องแบบเราสอนแล้วเขาไม่ get เขาไม่เข้าใจเลยซึ่ง
อืม
มองว่าโอเคใช่อันนี้ผิดที่เราละ เราสื่อสารกับเด็กไม่ได้นะตอนนั้น ก็ fail แต่ว่าก็ถามว่า fail แล้วยังไงก็ สุดท้ายก็ต้องไปต่อ งานนั้นผมก็ต้องโยนต่อให้ครูอีกท่านหนึ่งมาช่วยจัดการแทน
อืม
แล้วเราก็ไปสอนแต่ก็คือก็สุดท้ายก็ยังสอนต่อ ถามว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจแต่ว่าก็เราก็ต้องยอมว่าเราต้องลุกต่อให้เร็วเนาะ
พอเข้มรู้สึกเฟลอะแล้วเข้มจัดการกับตรงนี้ยังไงคะทำยังไงต่อ
ต้องบอกว่าของผมนี่ ประหลาดกว่าชาวบ้านแล้วกัน <laughs> ว่าปกติถ้า fail แล้วก็ reset ตัวเองนอน แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็แล้วก็นั่งคิดดีๆหน่อยว่าโอเคที่เราทำไป เราทำดีที่สุดแล้วหรือยังถ้าดีที่สุดแล้วก็ แปลว่ามันได้แค่นี้แหละมันดีแล้วอ๋อกับอีกอันนึงของผมที่ทำระยะสั้นกินของเผ็ด
กินของเผ็ด
<laughs> เดี๋ยวนะ
ช่วยยังไง
กินของเผ็ด
ยังไงอ่ะ
คราวนี้เราจะโฟกัสที่อื่นละ จากตอนแรกเราโฟกัสในหัวกินเผ็ดเราเผ็ดก็เลยโฟกัสตรงนี้ว่าตอนนี้เราเผ็ดว่ะ
อ๋อ
แบบใหม่แบบสับ
<laughs> กลับมาอยู่ปัจจุบันไง
ช่วย
ใช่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 
ช่วยแนะนำเมนูนั้นให้พี่ได้ไหมเออ
ส้มตำพริก 10เม็ด
อืม
อะไรอย่างนั้นแหละครับ
มีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อย
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเทพริกลงไปอะไรนะเหมือนปลอบเด็กเฮ้ยเจ็บอยู่ใช่ไหม
ส้มตำ อ๋อ อา
อ่ะดูตรงนู้น อ่ะเราลืมละ
อื
<laughs> อย่างนั้น
ม
พี่รู้สึกว่าเวลาที่เราไม่สำเร็จอะไรอย่างหนึ่งอะ จริงๆแล้วคนเราไม่ได้ตั้งเป้าหมาย ความสำเร็จไว้อย่างเดียวณเวลาเดียวอะเรามีเป้าหมายมากกว่าหนึ่ง
อืม
แล้วก็เวลาที่เป้าหมายหนึ่งที่มันพังทลายแล้วมันก็ยังเหลือเป้าหมายอื่นๆให้เราได้เดินต่อไปไหมก็ได้เดินต่อเราเสียใจที่เป้าหมายหนึ่งมันไม่สำเร็จแต่เราก็ยังอาจจะมีความสุขกับเป้าหมายอื่นๆที่อยู่ข้างหน้าก็ได้เราเสียใจใช่แต่เราถ้าเราเสียใจแล้วเราจมอ่ะมันก็คงแย่เนาะเราเลยเสียใจเราเลยต้องไปกินของเผ็ดไงเราก็เลยจะได้แบบว่ามีชีวิตใหม่เพื่อจะ
เออ
เออ
ได้เดินไปได้เนี่ยซึ่งได้วิธีการ
เติมพลัง อืมอืมอืม
แล้วว่าฉันต้องไปกินของเผ็ด
โอเคค่ะเดี๋ยว ค่ะแมงปอค่ะ
คำว่าไม่สำเร็จอะมันก็น่าจะมาคู่กับความที่เรารู้สึกเสียใจก่อนไหมคะใน step แรกว่าก็มันไม่เป็นไปดังหวังนี่นาอะไรเงี้ย
อืม อืม
และก็อย่างที่พี่มูบอกเลยเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะเป้าหมายนั้นอะ โอเคเราอาจจะเสียใจที่เราไปไม่ถึง โอเคดูแลจิตใจฮีลใจตัวเองดีๆเดินทางไปต่อเหมือนเดิมว่า
อืม
ไม่ท้อเนาะในการไปต่ออะไรเงี้ยแล้วก็อีกคำนึงก็คือมองความสุขข้างทางเหมือนที่เคยเล่าเรื่องการปีนเขาหรืออะไรอย่างนี้ ค่ะ
ถ้าวันนี้มีเด็กอายุ15แล้วเขาเดินมาถามพวกเราอะค่ะว่าพี่ๆบอกผมหน่อยบอกหนูหน่อย ความสำเร็จน่ะมันคืออะไรเราจะตอบกับเขาว่ายังไงคะ
เชิญไปถามคนวัยใกล้หนูก่อนเลยค่ะ
เออ
เชิญค่ะ
ครับ ก็ทำสิ่งที่ทำอยู่ไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็สำเร็จเอง <laughs> เออ
อืม
ทำไปเรื่อยๆ
ใช่เพราะสุดท้ายถ้าเราทำสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราทำจนถือว่า
อืม
achieve อะไรบางอย่างมันก็คือสำเร็จแหละเดี๋ยวระหว่างทางเราไปตีความกันต่อเองได้แหละว่ามันสำเร็จตรงไหน just do it <laughs>
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะแล้วแมงปอล่ะคะ
ขอติดตลกแบบบอกพี่ก็เป็นตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเขาเหมือนกันมันไม่แปลกเลยที่เขาจะรู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คงบอกคล้ายๆเข้ม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด15เนี่ยเรียนหนังสืออยู่เนาะ
อืม
คงทำอะไรได้ไม่เยอะนอกจากตั้งใจเรียนหนังสือให้ได้มากที่สุดอีกอย่างนึงคือลองหากิจกรรมอะไรอื่นๆนอกเหนือจากการเรียนเนี่ยลองทำดูเพราะว่ายิ่งเราออกไปค้นหาตัวเราเองจากกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราจะยิ่งเจอตัวเองเนาะทั้งกิจกรรมที่เราชอบหรือไม่ชอบหรือที่เขาบอกว่าหา passion แล้วต่อให้เราหายังไม่เจอก็ไม่เป็นไรคนโตๆยังไม่เจอ passion ก็มีเยอะแยะก็คือ
อืม
ยังเดินทางในการหาอยู่มัน คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนมาราธอนเหมือนที่พี่หมูบอกคือเวลาเราวิ่งไปอะไรเงี้ยค่ะมาราธอนมันอาจจะมีเส้น finish เนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันบางครั้งชีวิตเราอ่ะเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จที่เส้นตรงนั้นก็ได้อ่ะระหว่างทางต่างหากที่เราต้องรักษาใจของเราอ่ะว่าเราจะวิ่งมันไปยังไง บางครั้งเนี่ยไอ้เป้าหมายที่เราตั้งไว้อ่ะมันอาจจะไม่สำเร็จรุ่นเราก็ได้นะจริงๆที่เราวิ่งเราอาจจะไม่ถึงเส้นชัยนั้นด้วยนะแต่เราต้องรักษาใจดีๆเพื่อที่เราจะส่งต่อให้คนรุ่นถัดไปหรือเปล่า
อืม
มันก็อาจจะเป็นเป้าหมายแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นความสำคัญมันไม่ใช่ว่าเราถึงจุดนั้นหรือเปล่าแต่ระหว่างทางนั้นน่ะเราดูแลตัวเองยังไงให้เราไปถึงในที่ที่มากที่สุดที่ใกล้เคียงที่สุด
ค่ะ อืม
อย่างมีความสุขอย่างใจที่มันแบบสบายแล้วก็ไม่เป็นทุกข์เกินไป
ค่ะ อืม ค่ะแล้ว Gen X ของเราล่ะคะ
ก็บอกว่าถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่ง แล้วเกิดได้เป็นแฟนแล้วเกิด
อืม
อืม
แต่งงานกันมันคงไม่สนุกเนาะชีวิตมีอยู่คนเดียวทั้งชีวิต
ว้าย
อ๋อ
มันต้องรู้จักชิมให้ครบทุกรส
อ้าว อา
อกหัก
อืม
สมหวังผิดหวังเพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งสำเร็จและล้มเหลวก็เป็นอีกรสหนึ่งอีกสองรสที่เขาก็ต้องชิมเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นการชิมของที่ไม่อร่อยมันก็มีภูมิ
อืม
พอมันมีภูมิมันก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้
อืม
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างทางที่เราล้มเหลวอะ
อืม
อืม
หรือเราผิดหวังหรือเราไปไม่ถึงเป้าอะ
ค่ะ
มันสำคัญมากตรงที่ว่า มันมีคนซับน้ำตาแล้วคอยพยุงเราอะ แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันงดงามเนาะที่ให้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณตัวแทนจาก Gen X พี่มู Gen Y แมงปอ และ Gen Z น้องเข้มที่ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมติดตามรายการ XYZ เห็นต่างได้ไม่ว่ากันในตอนหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ